เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะอยู่ผม Fiw TV และนี่คือ Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ วันนี้จะมารีวิวสำหรับเซิร์ฟเวอร์ของ Mineplex นะฮะ ซึ่งก็อาจจะได้ยินข่าวกันมาช่วงหนึ่งตอนประมาณอาทิตย์ที่แล้วได้นะครับว่า Mineplex นะฮะ มันจะมาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ของ พี อี นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาเปิดแล้วนะฮะ เดี๋ยว IP ของ Mineplex ผมจะให้ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวจะลองเข้าเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนะสำหรับ Mineplex นะครับผม โอเค มันมันอาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะอาจจะเป็นที่เน็ตผมด้วย แล้วก็ ก็ก็คงเป็นที่เน็ต <laughs> นะครับคงคงจะเป็นที่เน็ตนะครับ โอเค มาแล้ว โอ้โอ้โอ้โหแหลกแหลกแหลกกระตุกโอ้คนแบบเยอะมากนะฮะ เท่าที่เห็น เยอะเยอะไม่ก็ก็ไม่ถึงกับเยอะมากฮะ ก็กลางๆอยู่ครับ คนก็กลางๆ หรือไปอยู่ในมินิเกมกันเยอะก็ไม่ทราบนะฮะ ก็เพิ่งเปิดนะครับผมรู้สึกว่าเพิ่งเปิดนะฮะ แล้วก็มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่กับกับตอนนี้ที่ผมผมใช้ผมเล่นอยู่นะฮะ ก็เห็นได้ชัดว่ามันมันมันกระตุกมากแหลกมากเลยนะครับผมก็ IP อยู่ใต้คลิปนะฮะ โอเคบอกไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูมินิเกมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มี Sky War มีอันนี้อะไรอะไรไม่รู้ครับ แล้วก็มี Sky War Solo ด้วย โอ้โห มีรู้สึกว่าจะมีประมาณห้ามินิเกมนะครับ ยังไงแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูกันเองแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืม IP อยู่ใต้คลิปนะฮะ บอกเป็นรอบที่สาม <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ